พร้อมกันหรือยังคะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดของอนุกรมเลขคณิตกันบ้างนะคะ ว่านักเรียนทำมาแล้วเนี่ย <coughs> จะตรงกันไหมนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ เขาบอกว่าจงหาผลบวก n พจน์แรกของอนุกรมเลขคณิตเนี่ยนะ เมื่อกำหนดให้ n คือมี n ให้ a 1ให้ d ให้เหมือนกันเลยเรามาดูข้อที่ 1 กันก่อนค่ะลูก ข้อที่ 1 นะคะ ใส่สูตรได้เลยค่ะ นักเรียนรู้สูตรแล้วเนาะว่า ถ้าเป็นสูตรนี้ขยายหน่อยค่ะ Sn เท่ากับอะไรนะคะ n ส่วน 2 ค่ะ แล้วก็ในวงเล็บ 2a 1 บวกด้วย n ลบ 1d ค่ะ ทราบว่าอะไรนะ หาผลบวก n พจน์แรก n คือใครนะคะ 4 ก็แสดงว่า 4 พจน์แรกก็จะเป็น 4 ส่วน 2 a 1 เป็นเท่าไหร่นะคะ 3 ค่ะ n คือ 4 4ลบ1 d เท่ากับเท่าไหร่นะคะ 2 นักเรียนก็จะได้ว่า 2 อันนี้ในวงเล็บคือ 3 2 6 บวกกับ 3 3 2 6 โอ้ 6บวก6เป็น 12 12 2 เป็นเท่าไหร่นะคะ 24 แสดงว่าผลบวก 4 พจน์แรกก็เป็นเท่ากับเท่าไหร่นะคะ 24 ข้อแรกได้แล้วค่ะ ได้ 24 นะ ต่อมาดูข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 บอกว่า 1.2 เนาะ n เป็น 9 เขียนสูตรบ่อยๆ การเขียนสูตรบ่อยๆเนี่ยค่ะ จะทำให้เราทำงานได้ไวขึ้นก็คือจะจำได้เนาะ เพราะว่าเราจะได้คล่องขึ้นว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างแล้วมันเหมาะกับสูตรไหน ผลบวกกี่พจน์แรกนะคะ 9 พจน์แรกค่ะ n ก็เลยเป็น 9 ใช่ไหมคะ 2a 1 a 1 เป็นเท่าไหร่นะคะ อ้าว ลบ 3 n เป็น 9 ค่ะ 9 ลบ 1 d เท่ากับเท่าไหร่นะคะ 5 เกือบแล้ว เก็บ 9 ส่วน 2 ไว้ก่อนก็ได้ ถ้ามันยังตัดไม่ได้มันอาจจะไม่น่ารักเนาะ อันนี้ได้เป็นเท่าไหร่นะคะ ลบ 6 2คูณลบ 3 เป็นลบ 6 ลบ 6 บวกกับ 9 ลบ 1 8 8 5 40 โอเคค่ะ ลบกันแล้วได้เท่าไหร่นะคะ 34 2 กับตัด 34 ได้เป็นเท่าไหร่นะคะ 17 ต้องเขียนว่า 9 คูณกับ 17เพราะฉะนั้นผลบวก 9 พจน์แรกค่ะ เป็นเท่าไหร่คะ 17 คูณ 9 7 63เป็น 153 ค่ะ อนุกรมเลขคณิตสูตรแรกไม่ยากเลย น่ารักน่ารักใช่ไหมคะโอเค ลองดูนะ อันนี้แค่ข้อที่ 1 ค่ะ เราพยายามตัดคลิปย่อยๆเนาะ เป็นข้อที่ 1 นักเรียนจะได้ดูได้เฉพาะข้อนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปดูข้อที่ 2 กันค่ะ
เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ